ดีจ้าแอนนี่และเพื่อน Official ค่ะ ตอนนี้กะอยู่กับบรรยากาศ กำลังจะซ้อมเต้นนะพี่น้อง ขณะนี้ก็ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะพี่น้อง ค่ะ น้องๆก็เตรียมมา standby รอแล้วนะคะ วันนี้วันอังคารใส่เสื้อสีชมพู นะคะนะคะ เนี่ยหาคนถ่าย ไปข้างเทิงพี่น้อง
สวัสดีพี่สาว สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับหาแนวทายก่อนเอาพี่แนวทายทายน้องนี่ล่ะเป็นจั่งใดแน่ซ้อมเต้นม่วนบ่
ม่วนอยู่เด้อครับ
ม่วนครับ
ม่วน
บ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ด สู้ไปครับ
ซันเดย์บ่เคยเต้นเลยบ่
บ่ครับ
โอ้ยเต้นเก่งอยู่นะ
บ่เคยเต้นเลย
ได้อยู่แถวหน้าพุ่นเด้พี่
เต้นเก่งอยู่เต้นเก่งอยู่ ฝันกะฝันกะเต้นได้อยู่แต่ว่าแบบลืมท่าหน่อยนึงกับเก็บรายละเอียดเนาะ มันมันใหม่ๆซื่อดอกมันเลยทันละชินพี่แอนบาถ้า
เคยเต้นไหมพี่มันก็เทื่อแรกเลย
ก็พอได้อยู่เต้นเต้นไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้น
เคยเต้นหน้าฮ้าน
อาจูอ่ะอ่ะอ่ะ ยังก็
เคยเต้นหน้าฮ้านบ่เคยเต้นฮ้านครับ
เคยเต้นนะ มันต่างกันเนาะ
แม่นครับ
ต่างกันครับพี่
ต่างกันแล้วเนาะอัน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 เต้นเต้นทั้งเวทีมันต้องเก็บเก็บรายละเอียดหลายๆยากอยู่เข้าใจว่าแบบ กว่าจะได้น่ะมันยากมันต้องใส่ความอดทนบักคักเลย
เพลงโชว์มีส่ำนี้บ่ครับพี่แอน
บ่
เอา
ห้องจะได้ห้องจะได้หาเพลงหกเพลงหนึ่ง
ทั้งหมดมีสามสิบเพลง
ข้างหลังอีกนะแล้วก็มีวัฒนธรรมอีกแล้วก็มีโชว์สเต็ปอีกเพลงบอสอีก แล้วก็ เพลงพวกพี่สุสายใยแล้วก็พี่วัด ศิวดล
ครับ
เยอะอยู่ ล่ำเพื่อนล่ำหยังอีก
อ่ะอันนี้คือยังไม่ได้ใช่ไหมครับอันอันนี้คือยังไม่ครึ่งเลยใช่ไหมครับ
ยัง
เอานึกว่าสิได้เต้นแค่สองเพลง
<laughs> ก็จะได้เต้นหน่อยแท้
ได้แล้ว ลงดีใจเบิด
วอละวอละผู้ชายคงจะได้เต้นสองเพลงหนึ่ง
อันแต่ว่านี่เพิ่นสิมาลงทางให้อีกอีกอีกหลายมื้อแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เมียค่ะก็ลงเรื่อยๆพุ่นละแต่ว่าครูบอกว่าจะพยายามให้มันเสร็จก่อนสิ้นเดือนอยู่ ไม่ยากดอกฮะ
แต่พอมีเวลาอยู่
ถ้ากันกินข้าวไป
กินแล้วครับพี่ แล้วก็พากันย่างไปกินเที่ยง พี่แอนเต้นสวยเนาะ เต้นสวยกว่าหมู่เลย
ใช่ครับ ชอบ คือมันมันสะอาดแบบมันมันดูแบบมันลงตัวทุกอย่าง
มัน
พอดี
เป๊ะ
มันเบิ่งง่ายแม่นบ่ พี่อันเต้นบ่สวยดอกแต่ว่าเต้นนั่นเต้นนั่นเต้นลายชัดมากกว่าเวลาคนนั่นคนเบิ่งก็เลยแบบสาสามารถเลียนแบบท่าเต้นได้ง่ายเข้าใจง่ายสิมากกว่า
ว่าสิเลียนแบบท่ากับพี่แอนครับ
ว่าได้
บ่ได้ดอก
ก็จังกบกระโดดได้เลยเหรอครับ
บ่แม่นหมายถึงว่าพี่อันมันมันก็ยังเป็นลายลายผู้หญิงอยู่แต่ว่าก็ก็ยังมีความแข็งแรงสิมากกว่า เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่ง
นี่เดี๋ยวน้องโฟกเลยพี่แอน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนที่เขาแบบ เต้นเต้นชัด คนที่เต้นบ่ได้คือคนบ่จำท่า เขาต้องจำเขาต้องจำท่าเองก่อนแม่นอีหลีอะอันนี้คือเรื่องจริงเลยคือ อันดับแรกถ้าถ้าเขาอยากเต้นได้เขาต้องจำจำท่าก่อน เขาพยายามอย่าเบิ่งหมู่เลยเขาต้องจำว่าสมมติว่าแปดแปดแรกมันจบใส่แล้วแปดสี่แปดแปดสองมันมันสิเริ่มท่าใดก่อนเขาต้องมาเชื่อมกันระหว่างหนึ่งสองสามสี่ห้าให้มันได้ให้ได้แต่เขาถ้าเขาเชื่อมได้เขาก็เต้นได้แต่เขายังแบบว่าเขาไปเบิ่งหาเต้นผู้อื่นสิบ่เขาก็สิเขาก็สิพะวงมาถ้าต่อไปมันเป็นหยังเนาะเขาก็สิเฮ็ดมารูปบุบบาแบบเออมันก็สิล้นท่าน่ะแหม
คันเขาพาผิดก็เออเลยบัดนี้
แม่น
แต่ว่าเราเบิ่งเขามากขึ้นไป
แม่น
ก็เลยมันก็เลยให้เราหลง
แม่นมันต้องพยายามจำเอาเอง พี่แอนก็จำบ่เบิ่งไผเลยเดะผิดก็คือผิดไปเจ้าของเลย แล้วก็ก็นับอยู่ตลอดเวลาออกออกงานไปเสื้อว่าว่าพี่แอนนับพร้อมเต้นบนเวทีก็นับนะถึงเราจะยิ้มเราก็นับในใจถ้าไหนเราไม่แม่นเราก็นับนับไปเลยเพราะว่าข้างข้างหน้าบ่มีคนให้เบิ่งไงเฮาเฮาก็ต้องเพิ่งเจ้าของคือจังโชว์สเต็ปที่พี่แอนเต้นสีแดงกับใบเอิญบ่ เวลาสิย่างมาพอห้าหกเจ็ดแปดก็เริ่มนับประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดในใจเลยเพราะว่ามันไม่สามารถดูใครได้เพราะคนอื่นเขาดูเราไงคันเฮาผิดคือจังดนตรีเขาจะเอาผ้าเล่นผิดนี่ถ้าเฮาผ้ามูเต้นผิดก็คือผิดไปเลยเด้แม่นก็ต้องใส่สติเจ้าของเพียงกันนับตลอดเวลาคือกัน เต้นไปยิ้มไปก็นับในใจตลอด เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวเก่งได้นี่ก็เก่งแล้วเอาแต่ว่าก็สิหลายเด้อเทิงสิมาฟ้อนอีก มาร้องอีกเนาะสู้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 แบบ มันบ่เพื่ออะไรดอกเพื่ออนาคตเฮาเนาะ
แต่ว่ามวนอยู่ครับ
ของแต่ปีแรก
เรียนนำไปนำเขาเจ้าม่วน
นี่อันนี้สู้ก็อยู่ได้อย่างเดียว เนาะใจสู้ก็อยู่ได้จริงๆอีหลีเฮามักล่ะเฮามาเฮาก็ต้องดันให้มันถึงที่สุดล่ะบ่ยอมแพ้ล่ะ พี่อันแต่กี้แฮ่งอัน บ่เคยรู้จักหมอลำเลยไปเต้นใหม่ๆไปแต่งหน้าซื่อ ไม่เคยดูหมอลำไม่รู้จักหมอลำไปเต้นที่แรกพู้นอยู่แถวสามพู้น บ่เคยเต้นผิดผิดผิดแต่ว่าบ่ได้ลอกท่าไผจำท่าอะไรเป็นคนความจำดี เต้นอยู่แถวสามเธอสิดันลงไปอยู่ข้างหน้าได้ทำไมตะกี้อยู่วงเก่าพี่แอนอะ ศิลปินผู้ไทยเออเว้าเว้าได้อยู่ที่นู่นผู้หญิงจะเต้นเก่งมาก แถวหน้าแทบจะบ่มีอันสาวประเภทสองได้ลงไปเหยียบเลยเพราะว่าผู้หญิงเขาเต้นดีเต้นสวยแบบเก่งยิ้มย่างมาคือขาจีกยิ้มแขนตรง พระเจ้าเก่งมาแต่ใด บัดที่นี่ซุ่มที่เป็นสาวสองน่ะตัวที่บืนลงไปได้ข้างหน้าพี่แอนเธอที่บืนลงไปได้นะ แบบสู่ไฟแบบคากนี่นี่คือจังแย่งกันยืนแถวหนึ่งแถวสองแถวสามบ่ที่จริงมันไม่สำคัญหรอกแถวเต้นน่ะ มันมันสำคัญมาเฮาเฮาสิเต้นแต่ก็สร้างจุดเด่นให้คนเดี๋ยวมาเบิ่งเฮาได้อย่างไดตำนาน นั่นล่ะมันต้องไฟอ่ะมันต้องไฟเฮาก็ต้องขยันกันเฮาอยากได้มองดีๆเฮาก็ต้องขยันบ่เก่า มาเยี่ยมยามน้องๆพี่น้องมาทายนี่ล่ะเก็บบรรยากาศผู้บ่าวนะคะ <laughs> เต่าคือตาตูบ
ไข่
<laughs> ฮะไข่อีกแล้ว
เดียว
ฝนตกน้องหมู่บ้านกับตัวบักแห้งพี่น้องฝนตกแห้งค่ะ
เดี๋ยวโทรศัพท์บ่ได้เลยช่วงนี้
นี่ล่ะ เป็นยัง
ตามันแดง
เออแต่แดงตั้งแต่มือที่แอนท่วงมันบ่ที่ว่าตาแดงมือนี้ นี่ล่ะพี่น้องพามาเยี่ยมยามซื้อฝากพี่น้องซอยเป็นกำลังใจให้น้องน้ำในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยเลย ตอนนี้น้องๆก็นั่งร่วมแล้วนะคะ
จบเพลงนี้ขึ้นเวนะคะ
ไปแล้ว แม่ <laughs> นี่เด็น้องส้มมีคนคอมเมนต์อยู่ในคลิปว่าชอบน้องส
ขอบ้คุณค่ะ
ม
ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะ
อืมเต้นอยู่แถวใดปีนี้
หมองเก่า
แถวเกาหมองเกาพี่น้อง <laughs> ซื้อไว้จักบาทที่น่ะ
บ่ได้ซื้อ
ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องนี่แหละฝากเป็นกำลังใจน้องสมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเลยนะคะ เรากำลังเต็มที่กับการซ้อมพี่น้อง <laughs> บ่ได้กันซ้อยกันไป
ตัวบ่ได้บ่ขึ้นบ่ปืนบ่ปี
อันนี้มาแต่ มาแต่ประเทศใดนี่
มิงกะลาบา
อ้าวมิงกะลาบะเว้ยบุรีนะ อ่าพี่น้องเห็นล่าไปกับบรรยากาศนะคะเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวเข้าซ้อมแล้วขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปน้องนะคะ